สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับโจเอลเพชรยนต์ วันนี้ผมภูมิใจนำเสนอคันนี้มากๆนะครับ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า เจ บอกเลยว่าใครที่กำลังหารถใช้งานง่ายประหยัดน้ำมันผ่อนสบายสบายกระเป๋า ราคาไม่แพง บอกเลยว่าคลิปนี้ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะครับผม ก่อนอื่นเลยตอนนี้ผมรีวิวอยู่ที่เพชรยนต์สาขาหนึ่งนะครับ เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะครับ บอกเลยว่าบริษัทของเรามีรถให้คุณลูกค้าเลือกเยอะมากๆ แต่ผมขอเจาะจงที่คันนี้ก่อน เพราะว่าเรากำลังรีวิวกัน Toyota Vios หนึ่งจุดห้า เจ คันนี้นะครับผมบอกเลยว่าสภาพสวยงามและเลขไมล์คันนี้นะครับ เลขไมล์อยู่ที่แสนสี่นะครับ รถของเราเป็นรถหน่วยงานนะครับผม เพราะฉะนั้นความพิเศษของมันก็คือ รถจะได้รับการตรวจเช็คสภาพรถตามระยะทางอย่างครบถ้วนนะครับ บอกเลยว่าไม่ต้องกลัวเจ้าของก่อนหน้านี้ เอาไปใช้เสียหายหาย คุณลูกค้าดูได้เลยว่าเหลี่ยมสันของตัวรถนะครับ คมสวยงาม สวยงามจริงๆ ประกัน อ่า ขออภัยครับ การันตี คันนี้ รถของ ไม่ใช่สิ รถของเรานะครับ ไม่เคยมีรถที่ประสบอุบัติเหตุหนัก ชนหนัก จมน้ำ กรอไมล์เข้ามาขายคุณลูกค้า การันตี ไมล์แท้ทุกคันแน่นอน การันตีโครงสร้างนะครับผม การันตีทุกอย่างที่การันตีให้คุณลูกค้าได้เลย ผมโจเอลการันตีเองนะครับว่านี่เราถ่ายให้เห็นอย่างนี้เลยว่าเราบริสุทธิ์ใจจริงๆ เวลาที่เราจะขายรถให้ลูกค้า เห็นไหมครับ ตัวน็อตไม่มีการขายออกไป ไม่มีแกะตัวยางหุ้มอยู่สภาพเดิมสวยๆเลย ตัวเพลทรถเรียบร้อยดีนะครับ อยู่ครบถ้วน อ่ะ เห็นไหมคุณลูกค้ามองตรงน็อตได้เลยนะครับผม ใครดูรถไม่เป็น ใครจะกังวลใจ ไม่ใช่ปัญหาสำหรับเรานะครับผม เพราะว่าคุณลูกค้าสามารถติดต่อมาได้ ขอแค่คุณลูกค้าสนใจรถก็พอ ผมโจเอลนะครับ พาคุณลูกค้าชมรถคันที่คุณลูกค้าสนใจอย่างละเอียด อย่าง อ่า เข้าใจว่า เอ๊ะ เวลาเรามาซื้อรถเนี่ย เราอาจจะยังไม่มีความรู้เนาะ แต่เราก็อยากได้รถที่ราคาถูกจากมือหนึ่ง แต่ผมบอกเลยว่าคุณลูกค้ากำลังดูถูกที่ถูกคลิปแล้ว เพราะว่าเรานะครับผมยินดีให้บริการคุณลูกค้ามากๆนะ ที่จะให้คุณลูกค้าได้รถคันที่ถูกใจกลับบ้านไปใช้งาน โดยที่ไม่ต้องมาห่วงเรื่องว่า โอ้ ฉันต้องเอาไปซ่อมแบบนู้นแบบนี้ บอกเลยว่าถ่ายให้ดูทุกจุดจริงๆ ถ่ายอย่างละเอียดนะครับผม ให้ดูเหลี่ยมสันของตัวรถ ให้ดูโครงสร้าง ไม่มีบุบ ไม่มีชน เห็นไหมไฟท้าย รถไมล์แสนสี่ แต่สภาพสวยงามจริงๆ คุณลูกค้ารถเป็นสักคน อ่า ขออภัย รถหน่วยงานเนี่ยเขาใช้รักษาสภาพมากๆอยู่แล้วนะครับผม เพราะส่วนใหญ่เป็นรถของบริษัท เวลาที่มันเป็นรถของคน อ่า คนที่เป็น อ่า ลูกค้าหรือคนทั่วไปใช้เองเนี่ยนะครับ สภาพรถมันก็จะเสื่อมโทรมไป เพราะบางทีรถเราเราอาจจะไม่ได้ใช้รักษาของเนาะ แต่ว่าผมบอกเลยว่านี่ ไมล์แสนสี่นะครับผม คันนี้เป็นปี รถปี สองพันสิบแปด นะครับ แต่สภาพยังสวยเนียบขนาดนี้บอกเลยว่า ไม่ต้องห่วงเลย ขอแค่คุณลูกค้าสนใจโทรเข้ามา ผมพาดูรถแน่นอนนะครับผม อยากลองขับ อยากรู้อะไร กังวลเรื่อง Finance ไม่ต้องห่วง เราคุยกันก่อนได้นะครับ เห็นไหมครับ จุดอาร์ค จุดมาร์ค ทุกอย่างของตัวรถ ตัวกิฟแผงกันความร้อนทุกอย่างเนียบอยู่เหมือนเดิม บอกเลยว่าสวยจริงๆคันนี้นะครับ เรียบร้อยมาก สภาพเรียบร้อยดีมาก จุดมาร์คก็อยู่ครบ ไม่ต้องกลัวเลยเรื่องการย้อมแมวนะ ผมพาดูรถแบบนี้เลย ถ่ายให้เห็นจะๆนะครับผม บอกกันอีกครั้ง Toyota Vios หนึ่งจุดห้า เจ คันนี้อยู่ที่เพชรยนต์สาขาหนึ่ง เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะครับผม กรุงเทพมีนบุรี เรามีรถให้คุณลูกค้าเลือกมากกว่ามากถึง สี่ร้อย คันนะครับผม เดือนเดือนนึงเราปล่อยรถออกไปค่อนข้างเยอะมาก เพราะคุณลูกค้าให้ความไว้ใจ วางใจรถของเรา ย้ำอีกครั้ง รถของเราไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำกรอไม้กลับสี ย้อมแมวมาขาย กระจกคันนี้ Toyota เดิมๆ ทั้งคันแน่นอนนะผม บอกกันอีกทีว่ารถของเราส่วนใหญ่เป็นรถหน่วยงาน อ่า เพราะฉะนั้นคุณลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยว่า เอ๊ะ ฉันจะซื้อต่อจากคนที่เขาจะดูแลรถคันนี้หรือเปล่า เรื่องเครื่องเป็นยังไง ตรวจครบไหม ทุกอย่าง ตัวน็อต ตัวระบบเครื่อง การถ่ายน้ำมันเครื่อง คุณลูกค้าไม่ต้องห่วงทุกอย่าง มันถูกดูแลมาอย่างดีแน่นอนครับ คุณลูกค้าแค่ เตรียมตังค์ เตรียมใจ เตรียมความไว้ใจมาให้เรา เราดูแลคุณลูกค้าตั้งแต่ต้นจนจบ จนคุณลูกค้าได้รับรถกลับบ้านแน่นอน การันตีได้เลย นี่ผมถ่ายให้เห็นอย่างนี้เลยว่ารถเรียบร้อยดีนะครับ จุดอาร์ค จุดมาร์ค จุดน็อต ทุกอย่างสวยงาม อยู่ครบ อยู่เดิมๆ คันนี้ตัว ตัววิทยุก็ได้เป็นของเดิมมาให้เลยนะครับ บอกเลยว่า Toyota Vios เนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วว่ามันเหมาะกับที่จะเป็นรถคันแรกมากๆ ใครอาจจะมีงบน้อย ไม่ใช่ปัญหา สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน คุณลูกค้าจัดไฟแนนซ์ คุณลูกค้าฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเนี่ย สี่พัน ถึง ห้าพัน กว่า ผ่อนสบายๆกระเป๋าเลย มีเงินเดือนแรกๆนะครับ เงินเดือน หมื่นแปดพัน สองหมื่น สองหมื่น ต้นๆ สามารถออกได้เลย คุณลูกค้าขอแค่คุณลูกค้ามีเครดิตที่เข้าเงื่อนไข ไม่มีปัญหาแน่นอน นี่ให้ดูสภาพห้องเครื่องฝากระโปรงกันนิดนึงนะครับ จุดทุกอย่างรอยเราเห็นได้เลย มันไม่มีบิ่น ไม่มีรอยน่าสงสัยไม่พึงประสงค์ จุดสติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบถ้วนนะครับ หัวใจสำคัญเลยของรถห้องเครื่อง ผมก็ถ่ายคุณลูกค้าเห็นอย่างนี้เลย สามารถดูที่บ้านและตัดสินใจได้เลยว่าชอบรถคันนี้ไหม ถ้าชอบขอแค่โทรมา ผมจัดการให้ดูรายละเอียดให้ อ่ะทีนี้ขอแจ้งอีกครั้งสักนิดนึง รถคันนี้อยู่ที่เพชรยนต์สาขาหนึ่งนะครับ เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง กรุงเทพมีนบุรี คุณลูกค้าสนใจสามารถโทรหาผมได้เลย ผมยินดีให้บริการครับ